การวัดก็คือกระบวนการทดลองนะครับที่ทำให้ได้มาซึ่งค่าปริมาณค่าหนึ่งหรือมากกว่านั้นนะครับที่สามารถใช้เป็นตัวแทนของปริมาณหนึ่งได้อย่างสมเหตุสมผลโดยที่กิจกรรมในการวัดนะครับก็จะมีอยู่สองกิจกรรมด้วยกันนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าการวิเคราะห์หรือการทดสอบนะครับและกิจกรรมที่สองก็คือการสอบเทียบนะครับโดยการวิเคราะห์หรือการทดสอบก็คือเมื่อเราทำกิจกรรมก็ทำให้เราสามารถทราบค่าได้เลยในขณะที่การสอบเทียบจะต้องมีการเปรียบเทียบค่าที่เราต้องการรู้กับค่ามาตรฐานขอยกตัวอย่างเช่นเรื่องทองคำแล้วกันนะครับหากเราต้องการรู้น้ำหนักของทองคำเราก็ทำการวิเคราะห์น้ำหนักของทองคำด้วยการชั่งน้ำหนักทองคำทำให้เราทราบน้ำหนักของทองคำออกมา แต่เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าน้ำหนักที่ตาชั่งอ่านออกมานั้นมันถูกต้องเราก็ต้องเอาตาชั่งตรงนี้ไปทำการสอบเทียบกับค่ามาตรฐานเพื่อทำให้เรารู้ว่าตาชั่งตัวนี้อ่านน้ำหนักได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐานจริงๆครับ พบสาระดีได้ที่ Training NIMT